เป็นผู้มีสติปัญญามาก ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนา จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว อ่า นั่นพระสมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นา
ใช่จริงๆด้วย อยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียร เอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงพวกเราจะไม่ไหว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ ถ้าว่าท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ
ดูสิ ความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคดม ทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่า จะทำเป็นไม่สนใจ แม้แต่เราโกนธัญญะก็ยังลืมหมดเลย
ท่านสมณโคดม ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่
จริงนะ ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณทัญญะอัญญาโกณทัญญะ โกณทัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรมหนึ่งค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรมสองค่ำ ท่านมหานมะ วันแรมสามค่ำ และท่านอสิชิ วันแรมสี่ค่ำ พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นางเหล่านี้แท้จริงแล้วช่างน่าสังเวชเหลือเกิน บิดาของเราสร้างปราสาทสามฤดู มอบหญิงงามมาขับกล่อมดนตรี เราเคยเข้าใจว่าอยู่ในท่ามกลางความสุข แต่ตอนนี้เรายะสะกลับเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตแบบนี้ซะแล้ว เราเกิดมาเพียงเพื่อสิ่งเหล่านี้เท่านั้นเหรอ มีเพียงสิ่งเหล่านี้เหรอที่ทำให้เรามีความสุข และทำไม เราจึงรู้สึกเบื่อหน่าย รำคาญใจ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ
ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง มาทางนี้สิ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้ ให้รู้จักการสละ ศีลคือการอบรมจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมทั้งปวง สวรรค์คือผลของจิต ที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม โทษของกามารมณ์ คือจิตที่ยังรุ่มร้อนแสวงหาเพราะการยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้า อานิสงส์ในการออกบวชคือ ทุกนี้จะดับไป ทุกอื่นจะไม่เกิดขึ้น
จากนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่ พอจบพระธรรมเทศนายะสะกุลบุตรก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน
เอ๊ะ นี่มันรองเท้าของยสะลูกเรานี่นะ พวกเจ้ารอตรงนี้ก่อนนะเราจะไปตามเอง
เศรษฐีมาแล้ว ถ้าเห็นบุตรชายตอนนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม
ท่านนั่งอยู่ที่เนี่ย เห็นชายหนุ่มชื่อยสะผู้เป็นลูกของข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า
ท่านจงนั่งลง และฟังเราแสดงธรรมก่อนเถิด แล้วท่านจะได้พบบุตรของท่านเอง
จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมที่ได้แสดงกับยสะซ้ำอีกครั้ง
โอ้ พระพุทธองค์ทำให้ข้าพระองค์มีดวงตาเห็นธรรม ข้าพระองค์ขอแสดงตนเป็นอุบาสก และขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ยสะ รีบกลับบ้านเถอะ แม่ของลูกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดหย่อนเพราะเป็นห่วงเจ้า ไปกันเถอะลูก
ยสะได้ฟังธรรมเป็นครั้งที่สอง บัดนี้ยสะได้รู้แจ้งธรรม สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่ผู้ที่จะกลับไปครองเรือนอีก
ยสะ เจ้าได้สิ่งที่สุดประเสริฐแล้ว เช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขออาราธนาพระพุทธองค์ ไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้านข้าพระองค์ด้วยเถิด
พอท่านเศรษฐีกลับไปแล้ว ยสะก็ขอบรรพชาเป็นภิกษุ มารดาและภรรยาของพระยสะ ได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน และแสดงตนเป็นอุบาสิกา ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่ง นับเป็นอุบาสิกาคู่แรกในพระพุทธศาสนา วิมละ สุภาหุ ปุณชิ ขวัมปติ พวกท่านล้วนเป็นสหายสนิท เมื่อครั้งที่อาตมาเป็นฆราวาส ตอนนี้อาตมาได้ครองเพศบรรพชิตแล้ว ไม่อาจยุ่งเกี่ยวเรื่องทางโลกได้อีก พวกท่านพากันมาที่นี่ทำไมเหรอ
พวกเราทราบข่าวว่าท่านออกบวช และเชื่อว่าการกระทำของท่านต้องมีเหตุผลที่ดีอย่างแน่นอน จึงได้พากันมาหา
เมื่อเป็นเช่นนั้น อาตมาจะพาไปพบกับพระบรมศาสดา ผู้ชี้นำหนทางสว่างให้แก่อาตมา และจะขอให้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาแก่พวกท่านบ้าง ตามอาตมามาเถอะ
ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศลและรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
พวกท่านทั้งห้าสิบคน ล้วนแต่เป็นสหายชาวชนบท